ตาธิคุณโยควเสนะเสโย พระธรรมเป็นสิ่งประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ มีความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปะกปริยันติวิโมกขเพโต อันใดเป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยและนิพพานธัมโมกุโลกปัตนาตถตาลิตาลีเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกอันชั่ว วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันนำออกเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว ธัมมาสหัสมิตาโสวะธัมโมเมสามิเกียสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระธรรมเจ้า พระธรรมเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า ธัมโมโตกาสคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พระธรรมเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้า ธัมมาสาหังนิยาเทมิสริระชีวิตังจิตัง ข้าพระเจ้าขอมอบกายถวายชีวิ ตนี้แก่พระธรรมเจ้า Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. ข้าพเจ้าไหว้อยู่จะประพฤติตามที่ทำดีของพระธรรม Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, ธัมโม เม สะระณัง วะรัง ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำจริงนี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าไหว้อยู่ซึ่งพระธรรมเจ้า ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me mahesuṃ tassa tejasā. ด้วยเดชแห่งบุญนั้น ขออันตรายทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
Kāyena vācāya va cetasā vā, dhammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้แล้วในพระธรรม ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงอดโทษอันล่วงเกินนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อความสำรวมระวังในพระธรรม